สวัสดีพี่น้อง ทักทายกันก่อนนอน หลังหวยออกก็มีเวลาได้มาเว้านำพี่น้อง เพราะว่าค้าขายเลขอยู่ <laughs> ก็ยังมีก่อนล่ำที่ เป็นละครลีลาวดี อันมีโปรเจกต์ว่าก็สิลำให้พี่น้องฟังมื้อละกลอนละกลอน คันผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เหมียว ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ของเหมียวได้เด้อค่ะ อาจจะบ่ได้คล่อง แต่ว่าก็ต่างอยากลำให้พี่น้องฟังมื้อละกลอนละกลอนก่อนนอนจั่งซี้แหมค่ะ ก็เลยเอากลอนลำเก่าๆของลีลาวดี อันนี้เป็นการฉากเปิด ฉากแรกเลยของแม่เมา ลองสิมาถ่ายทอดเบิ่งว่าเฮาลำมันสิเป็นเอกลักษณ์เฮาจั่งซี้นะก็อยากฝากผู้ใดที่อยากสนใจ อยากฝึก อยากฝน อยากบ่ได้ลำเก่งดอกค่ะ แต่ว่าก็ตามเพิ่นมาคือกัน ตามแม่เมา เพราะว่ามักแม่เมาเพิ่นลำ มักทุกคนที่เป็นศิลปินเก่าๆของประถมบันเทิงศิลป์ ก็เลยอยากหยิบเอากลอนเก่าๆมาให้พี่น้องได้ฟังก่อนนอนมื้อละกลอนนะคะ มื้ออื่นก็สิได้ฟังอีก แต่ว่ามื้อใดที่ว่าได้ขายเลขขายลอตเตอรี่ยากๆก็อาจจะบ่ได้เฮ็ดนะคะ เอามาฟังลำเลยพี่น้อง แล้วสิลำให้ฟังก่อนเก่าๆ มาฟังลำก่อนนอนพี่น้อง สิลำให้ฟังมื้อละกลอนละกลอน คันมัก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ เอาเลย เริ่มฟังลำเลย ขออนุญาตอ่านใบ
จักเดจ้าบ้านบ้านลูกสาวท่านเศรษฐีหลวง พอนั้นเอาชายมาอยู่นำสถานกวง เพื่อนเป็นคนเสงี่ยมแท้เกียมตัวทุกประเภท ถึงแม่นางผู้น้อยเขากะน้อมอ่อนโยน แม่นมีครูมาสอนให้วิชาการด้านฉลาด เขาเรียนดีตลอดล้วนส่วนเบาสู่อัน นับวันกายเป็นมือ สัปดาห์หมุนเคลื่อน ปีเดือนนับมือจ่อแถมเข้าท้ายปี แล้วว่าชายผู้นี้แสนฉลาดนักแหลม แต่ลีลาวดีเนียมแม่นชายจริงแท้ เขาสกุลจนหายจันทางก็ตามสร้างคนบ่หาแต่อ่างสกุลกวงเก่าเดิม หากว่าชายขี่ไล่ว่าโตเก่งการเลี้ยงเกิดจองหวงถือโต อวดโอละโยยิง ฉันเป็นหญิงซ้อมแล้วจิตใจนี่มั สาร ถือว่าเป็นพี่น้องกายใกล้เกิดดอง สิว่าหอมกะบ่ใช่เขาเว่าเนี่ยมีสา จัดว่าเป็นชายดีอยากสิหาเทียมเขา นี่นา